สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาจนจบให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้เรียกได้ว่า มารับชมเนาะสัมภาษณ์ของน้องหลิงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสัมภาษณ์ของนิตยสารหัวจีนนะที่ชื่อว่า Starry จำกันได้ไหมจำกันได้ไหมก็คือนิตยสารที่เป็นครั้งแรกที่น้องหลิงน้องออมถ่ายแยกปกกันคือถ่ายเดี่ยวอะค่ะนะแล้วน้องหลิงน้องออมก็มาในชุดไทยบ้างชุดจีนบ้างอะไรอย่างเงี้ยสวยสวยทีนี้เรามาดู benefit กันบ้างทางนิตยสารเขามี benefit ให้กับเรา เอฟ ซี นะก็วันนี้เพิ่งยิงวิดีโอออกมาแต่เอคงเอาคลิปมาลงไม่ได้นะเกรงจะติดเรื่องของลิขสิทธิ์เอาเป็นว่าเอาเป็นภาพนิ่งประกอบกับเสียงสัมภาษณ์ของหลิงหลิงละกันน่ารักน่ารักมากอ่ะมาดู benefit แรกที่ทางนิตยสารให้น้องหลิงของเราเนี่ยทำนะคะมอบ benefit ให้กับแฟนๆคืออะไรก็คือให้วาดรูปนะคะให้กับเหล่าแฟนคลับอ่ะมาดูปฏิกิริยาของพี่หลิงนะฟังเสียงก็น่าจะพอรู้แหละนะเดี๋ยวเอเอาภาพมาประกอบให้ค่ะอ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ
อ่ะเริ่มแล้วนะ อันนี้คือ อันนี้คือทะเล อันนี้คือพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ก็มี พระอาทิตย์ที่สดใส แล้วก็มีมีภูเขาเอ๊ะภูเขามันต้องอยู่ อยู่ฝั่งไหนอะฝั่ง เอ๊ะ ฝั่งนี้คือพระอาทิตย์ ภูเขาอยู่ตรงนี้ละกัน เป็นภูเขาที่แย่มาก แล้วก็มีเมฆ เมฆนะคะ โอเค แล้วก็มี เอ่อ แล้วทะเลอยู่ไหนอ่ะ นี่คือทะเล ทะเล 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 เล และนี่คือ นี่คือหลิงหลิงวันนี้ ที่มีดอกไม้อยู่ตรงนี้ เหมือนไม่ใช่คนอะทำไงดีอะอ่ะ มีแขน อันนี้คืออะไรอ่ะ แล้วก็ <laughs> ทำไงดีอ่ะ อันนี้คือหลิงหลิง หลิงหลิงออก today แล้วก็ แล้วก็มีต้นไม้ไหม ต้นไม้ เย่จบแล้ว และนี่คือผลงาน ที่เชื่อว่าไม่มีใครอยากได้ไป
อ่า แล้วก็นี่ละค่ะ ก็คือผลงานภาพที่ออกมาของพี่หลิงนะ เป็นอย่างนี้เลยก็จะออกแนวขุนเขาธรรมชาติตามสไตล์ของพี่หลิง ลายเส้นดูสะอาดสะอ้านสบายตา ก็ตามสไตล์ของพี่หลิงอะค่ะ ก็พี่หลิงเคยบอกว่าอยากเป็นนักวาดรูปใช่ไหม แต่ก็ยังไม่ได้พัฒนาไปด้านนี้ หลายคนพี่สาวจีนเห็นแล้วบอกน่ารักนะ นาทีนี้พี่หลิงทำอะไรก็น่ารักนะคะ ทั้งที่พี่หลิงวาดเสร็จพี่หลิงยังไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือตัวเองเลย จนพี่ๆแฟนๆพี่สาวชาวจีนก็บอกว่าฉันไม่อยากเป็น เอฟ ซี พี่หลิงแล้วว่า ฉันขอสมัครเป็นแม่พี่หลิงแล้วกันเป็นมัมหมี่เป็นมัมหมี่ของพี่หลิงไม่อยากเป็น เอฟ ซี แล้ว คือเขาบอกพี่หลิงน่ารักมากน่ารักมากๆนะก็ภาพออกมาก็อย่างนี้แหละเขาบอกนี่มันภาพที่ทุกคนต้องวาดตอนเป็นเด็กๆนี่ ก็คือเป็นภาพที่ทุกคนต้องวาดมาเป็นท่าไม้ตายของเด็กทุกคนเออก็เพิ่งรู้นะว่าเด็กชาวจีนก็วาดรูปนี้เหมือนเด็กชาวไทยเนาะก็ตั้งแต่เอเด็กๆก็วาดอันเนี้ยจนกระทั่งจนตอนนี้ก็ยังวาดอย่างนี้กันอยู่ใช่ไหมเออใครมีลูกใครมีหลานก็มายืนยันได้นะว่าเด็กสมัยนี้ยังวาดแนวทิวเขาธรรมชาติอย่างนี้อยู่หรือเปล่าอืมแต่น้องหลิงเรายังวาดอยู่นะคะลายเส้นสะอาดตาอย่างนี้แหละทีนี้มาดูภารกิจถัดไปเขาเรียกว่ามินิเกมให้ทำอะไรนะคะเขาก็บอกว่าทางนิตยสารบอกว่าให้พี่หลิงวาดรูปภายในสามสิบวินะคะให้วาดรูปห้ารูปที่เขาจะเนี่ยต้องวาดรูปให้เหมือนนะถ้าทำถ้าวาดเสร็จแล้วอะภายในสามสิบวิก็ถือว่าชนะแต่ถ้าไม่วาดรูปไม่เสร็จอะจะต้องโดนทำโทษอ่ามินิเกมเขาบอกมาอย่างนี้เลยนะมาค่ะมาดูพี่หลิงวาดรูปกันตอนช่วงนี้จะมีบางช่วงบางตอนที่พี่หลิงพูดภาษาจีนด้วยเดี๋ยวไปฟังพี่หลิงนะทำเล่นมินิเกมอันนี้เสร็จก่อนทีเดียวแล้วเดี๋ยว A ตรงไหนมีภาษาจีนเดี๋ยว A จะเสริมเข้าไปให้ทีหลังนะอ่ามารับฟังเสียงพี่หลิงกันค่ะ
ตึ๊ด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 เหมือนไม่เหมือนเลยอ่ะ โอ้ยทำยังไงอ่ะ <laughs>
สิบวิสุดท้ายครับ
Oh my god.
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
อ้า อ้าอ้าโอเค มันดูออกเปล่าอ่ะ มันจริงๆมันมีห้าอันพอดีอ่ะ แต่อันที่หนึ่งกับนี้ <laughs> ดูไม่ออกแน่เลยอ่ะ มันคืออะไร这是 burger，然后这是车，月亮，这个比较难。牙膏， <laughs> 这个是手电筒，像吗？这个还可以吧，这个我花很多时间在画耶。牙膏比较难，可以吗？
อ่า เนี่ยค่ะ ดูภาพพี่หลิงแล้วดูออกกันไหม ดูออกกันไหมว่ามันเป็นอะไรกันบ้าง อ่า ทาย ทายมาได้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งดูคลิปต่อไปนะ ทายกันก่อนเลยก็ได้นะว่ามีอะไรบ้าง มาคอมเมนต์ข้างใต้เนี่ย เดี๋ยวเนี่ยจะเฉลยให้ พี่หลิงเฉลยว่าห้ารูปนี้มีอะไรบ้างมาค่ะ นะ พี่หลิงก็ดูอายๆตัวเองเหมือนกันเนาะ <laughs> จะอายทำไมก็วาดสวยนะ ลายเส้นสะอาดตาเหมือนเคย พี่หลิงบอกว่า อืม เดาไม่ออกแน่เลยว่าฉันวาดอะไรบ้างใช่ไหม บอกอันแรกเป็นเบอร์เกอร์ อ่ะก็เหมือนนะ ก็ใช้ได้นะ เออ บอกนี่เป็นเบอร์เกอร์ค่ะ อันนี้ก็คือรถ อันนี้คือพระจันทร์ อันนี้พี่หลิงบอกมันยากหน่อยนะรูปเนี้ย อ่ะให้เดากันให้เดากัน มันคือยาสีฟัน อ่ะก็ได้อยู่ก็ได้อยู่เพียงแต่ว่าถ้าวาดแปลงอีกอันนึงก็ได้เลยอ่ะ เพียงแต่มันไม่มีเวลาแล้วไง มันเวลาจำกัดแค่สามสิบวินะ ยาสีฟัน พี่หลิงหัวเราะมากสะใจมากรูปยาสีฟันเนี้ย อันสุดท้ายเป็นไฟฉายนะ พี่หลิงบอกว่า เออ ดูเหมือนไหมอ่ะ ฉันคิดว่าฉันก็วาดใช้ได้นะ ไฟฉายอันเนี้ยนะ เนี่ยใช้เวลาวาดรูปไฟฉายนานมากเลยนะ เออ พี่หลิงบอกนะ เหมือนเหมือน เขาบอกดูแล้วยาสีฟัน พี่หลิงบอกว่ายาสีฟันวาดวาดยากกว่าเพื่อนเลย คือไม่รู้จะวาดอะไรอ่ะ นะ แต่ก็วาดออกมาได้อย่างนี้ก็ลายเส้นสะอาดตาค่ะ พี่หลิงบอกโอเคไหมนะ แต่กลายเป็นว่านิตยสารขอลงโทษพี่หลิงอ่ะเอามาดูบทลงโทษทางนิตยสารที่เขาให้พี่หลิงนะ เออ เขาบอกว่าบทลงโทษก็คือให้โพสท่ารูปถ่ายน่ารักน่ารักห้ารูป อ่า ก็มาดูพี่หลิงเก๊กท่ากันเลยแต่ละรูปค่ะ
แล้วก็อะไรอ่ะแล้วก็อย่างนี้ละกัน แล้วก็ยังไงอ่ะ สาม นี่ไหม ลิงลิง ลิงลิงแล้วก็ยังไงอ่ะแมวไหมแมว那以后希望可以有机会去找你们吧。今天先谈到这里，别忘了看《Story》杂志的拍摄。那希望你们听得懂我的普通话。啊，下次见，拜拜，谢谢。
นี่ พี่หลิงก็ เคยชินอยู่แล้วว่าไอ้รูปน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยถนัด แล้วพี่หลิงก็จะออกกังวลนิดนึงว่าจะเอาท่าไหนต่อดีนะทำไปสักรูปสองรูป แล้วก็เลยเนี่ยแหละค่ะ เอาปากกามาวางไว้ที่ปากอย่างนี้เลย ดวงตาแป๋วๆอย่างนี้เลย พี่หลิงบอกเอาท่าอะไรอีกดีนะ อันนี้ละกัน อ่า นี่นี่ อันนี้เขาพี่หลิงให้ให้เรียกท่านี้ว่าท่าหลิงหลิง หลิงหลิงภาษาจีนน่ะมันไปพ้องเสียงกับคำว่าศูนย์ศูนย์ไง เหมือนไข่ปะเออ พี่หลิงนี่ create นะ เนี่ย แล้วก็อ่ะ เอาเป็นท่าแมวเหมียวละกัน นี่ เซ็กซี่ นางแมวป่านะคะ ตบท้าย ตบท้ายพี่หลิงบอกว่า หวังว่าจะได้เจอพวกคุณอีกในไม่ช้านี้เนาะ แล้วก็วันนี้ก็คงจะจบลงตรงนี้แหละ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปอุดหนุน Starry Magazine ได้ รูปถ่ายในนั้นเยอะแยะเลย นะ แล้วพี่หลิงก็บอกว่า หวังว่าทุกคนอ่ะ จะเข้าใจภาษาจีนกลางที่หลิงพูดนะ แล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย อ่า จบลงไปอย่างสวยงามนะ พี่สาวจีนบอก ฟังออกสิน้องหลิง ภาษาจีนกลางพี่หลิงน่ารักมากๆ น่ารักมากๆ นะ หลายคนบอกสำเนียงแบบว่า เอ้ย น่ารักอะไม่เคยเห็นใครพูดจีนกลางแล้วเป็นสำเนียงนี้นะคะ นาทีนี้ก็คือทำอะไรก็น่ารักไปหมด แต่รูปถ่าย เอ่อ รูปที่พี่หลิงวาดอะมันออกแนวลายเส้นสะอาดสะอาดอยู่แล้วนะ ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวคลิปหน้านะจะมาทำเนี่ย benefit กับมินิเกมของน้องออมกันบ้าง เดี๋ยวอยู่ในคลิปถัดไปนะ เดี๋ยวมาคอยรับชมกันสำหรับคลิปนี้ อ่า ใครมีความคิดเห็นว่ายังไงก็มารวมร่วมแชร์ข้อมูลกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ